อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเราจะมาทำการยกชุดหลอด cooler อี จี อาร์ เสื้อวาล์ว อี จี อาร์ แล้วก็ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ออกจากตัวรถกันอ่ะยกเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหลอด cooler อี จี อาร์ เสื้อวาล์ว อี จี อาร์ แล้วก็ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ นะที่เราต้องการถอดออกนะฮะ อ่าเจ้านี้แล้วก็คือในส่วนของตัวหลอดนะที่มีปัญหาเรื่องแตกอยู่บ่อยๆและทำให้น้ำเข้าปนเข้าไปกับระบบไอเสียนะก็คือไอเสียมันจะวิ่งเข้าทางนี้นะไอตรงเนี้ยมันจะไปต่อเข้ากับตรงเขาควายไอเสียไอหน้าเป็นตัวเนี้ยแล้วก็ไอหลอดเล็กๆเนี่ยคือเป็นจุดที่ไอเสียต้องวิ่งผ่านหลอดนี้มาแล้วมาขึ้นทางนี้นะฮะพอมาขึ้นทางนี้นะมันก็จะมาเชื่อมต่อกับตรงเสื้อวาล์ว อี จี อาร์ อันนี้คือในส่วนของเสื้อวาล์ว อี จี อาร์ แล้วก็มอเตอร์ อี จี อาร์ นะรูตรงเนี้ยมันจะมาประกบกันแบบนี้ นะฮะเนี่ยมันประกบกันอย่างนี้ ไอเสียก็จะวิ่งจากเขาควายวิ่งผ่านมานี้มานี้แล้วก็มาขึ้นนี่แล้วก็ไปต่อเข้าครับกับตัวท่อไอดีตัวบนนั่นเองนะฮะ อ่าทีนี้เราก็ทำการหลอดถอดต้องการคือถอดในหลอดตัวเนี้ยในหลอดเนี้ยไอ้ท่อสองท่อเนี้ยก็คือเป็นน้ำที่มาวนวิ่งวนอยู่ในหลอดตัวนี้แล้วเวลาหลอดเล็กๆด้านในของตัว cooler อี จี อาร์ มันแตกมันก็เลยทำให้ไอเสียมันมาปนมากับไอตัวน้ำหล่อเย็นแล้วก็เข้าไปทำให้ระบบน้ำหล่อเย็นเป็นสนิมได้นั่นเองนะครับผมเหตุที่เราต้องการถอดคือไอ้หลอดตัวเนี้ยแหละที่มันมีปัญหาเรื่องแตกนะส่วนอันนี้ก็เสื้อวาล์ว อี จี อาร์ กับมอเตอร์ไอ้มอเตอร์นี้เดี๋ยวเราก็ถอดทิ้งไปเลยเราไม่ได้ใส่กลับเข้าไปแล้วนะฮะถอดทิ้งไปเลยไม่ได้ใส่เข้ากลับเข้าไปแล้วคือชุดนี้ไม่ได้ใส่กลับเข้าไปแล้วถอดทิ้งออกเราถอดตัวชุด cooler อี จี อาร์ ออกแล้วก็ตัวเสื้อวาล์ว อี จี อาร์ แล้วก็ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ออกเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการประกอบในส่วนของตัวท่อ ไอ ดี ที่ เราได้ถอดออกไปล้างทำความสะอาดขูดเขม่าเรียบร้อยนะนี่คือล้างทำความสะอาดขูดเขม่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะฮะ ขูดเขม่าออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสะอาดสะอาดแล้วนะอันนี้เป็นท่อไอดีตัวล่างนะส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของท่อดีตัวบนนะอันนี้ก็ขูดเขม่า ล้างเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วก็ใส่แผ่นอุดนะฮะในที่ผมบอกมันมีแผ่นอุดอ่ะเนี่ยคืออุดตรงท่อไอดีตัวบนก็คือบริเวณเนี้ยจุดที่มันอุดนะ นะจุดที่มันอุดนะฮะอ่ะอีกแผ่นหนึ่งก็จะไปอุดตรงไอ้ตรงเขาควายไอเสียตรงนู้นแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวลิ้นปีกผีเสื้อเองก็ได้ล้างความสะอาดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำชุด ตัวท่อไอดีตัวล่างท่อไอดีตัวบนลิ้นปีกผีเสื้อกลับไปประกอบเข้าที่ตัวรถนะครับผม อ่าส่วน ไอพอร์ต ไอ ดี นะข้างฝาสูบนี้เราก็ได้ล้างขูดเขม่าแล้วด้วยเช่นกันนะคือล้างทั้งระบบเลยนะตอนเนี้ยในระบบอัดอากาศเนี่ยจะไม่มีเขม่าเกาะแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือ การกระทำแบบนี้นะทำแบบนี้ทำแค่ครั้งเดียวนะ หลังจากประกอบชุดนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเขม่ากลับมาเกาะที่ตัวท่อไอดีล่างท่อไอดีบนอีกแล้วก็คือมันจะสะอาดตลอดไปเลยนะสะอาดตลอดไปเลยจะไม่มีเขม่ามาเกาะอีกแล้วคุณก็จะใช้งานได้อย่างยาวๆไปเลยนะครับ